Way of Singh, Way of Manchester United.
เชื่อแบบสิงห์มุ่งมั่นแบบสิงห์ Singha Corporation and Manchester United.
สวัสดีค่ะ ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา สังคมไทยตื่นตระหนกกับความผันผวนของราคาทองคำ ทองคำที่เป็นสินทรัพย์รับประกันความเสี่ยง กลับกลายเป็นสินค้าเก็งกำไรของนักลงทุน
นักวิชาการเขาก็ไม่พูดว่ามันปั่นราคาแต่เราพูดชาวบ้านมันปั่นราคามันใครๆฟังแล้วมันชัดเจน
ค่ะ เข้าใจเลย
แต่เขาก็พูดวิธีการว่าเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ตัวเลขอย่างนี้พูดถ้าหรูหราแต่จริงๆคือปั่นราคา
ไปคลุกวงในวงการค้าทองกับนายกสมาคมค้าทองคำ เจ้าของร้านทองจินฮั่วเฮง ผู้ที่คร่ำวอดในวงการทองเมืองไทย คุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดี คนวงในวันนี้ค่ะ
ทองคำแท้ๆตื่นทอง มีการปั่นราคา วันหนึ่งเปลี่ยนราคาทองสูงสุดถึง19ครั้งเหตุการณ์อย่างนี้นะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เคยมากที่สุดเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่11ครั้งต่อวันอันนี้ถือว่ามากที่สุดแล้ว
สถานการณ์ราคาของทองคำบ้านเราหรือว่าในตลาดโลกก็ดีเนี่ยนะคะ มีความผันผวนหวือหวามากๆเลยนะคะ ราคาทองคำจะขึ้นจะลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
จริงๆปัจจัยนี่ถ้าทองคำจริงๆถ้าซื้อขายทองคำ ที่ทองจริงๆนะครับมันจะไม่ค่อยหวือหวาเพราะจริงๆแล้วทองคำที่ผลิตจากเหมืองนี่ปีหนึ่งทั่วโลกนี่ประมาณ
ค่ะ
3,000 ถึง 3,500 ตัน
ค่ะ
และการที่ซื้อขายผู้บริโภค ก็อยู่ในช่วงนี้ประมาณ 3,000 ถึง
ค่ะ
3,500 ตันจริงๆว่าทำไมราคาถึงผันผวน
ค่ะ
ถ้าซื้อขายทองจริงๆก็ไม่ผันผวนเลยแต่นี้เดี๋ยวนี้พัฒนา
ค่ะ
ตลาดทุนขึ้นมาอย่างต่างประเทศเดี๋ยวนี้ มีตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับคือตลาดซื้อขายเข้าไปเก็งกำไรนักลงทุนพวกลงทุนใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่จะเข้าไปเก็งกำไรในตลาดล่วงหน้า
ค่ะ
เพราะว่าการที่ซื้อในตลาดล่วงหน้านี่มันไม่ต้องซื้อขายทองจริงๆ
ค่ะ
ใช้เครดิต
อ๋อ
นะครับ บางที ผมว่าบางทีวันสองวันก็ซื้อขายเป็น หลายหลายพันตัน
<chuckles> ค่ะ
ผมว่ามากกว่าทั่วโลกนะแต่ทั้งปีด้วย
ค่ะ
ว่างั้นนี่การเก็งกำไร อย่างนี้คือทำให้ ราคาทองผันผวนอย่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์วันอังคาร
อืม
ซึ่งราคาทองนี่ในตลาดโลก แต่รวมทั้งเมืองไทยเลยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่มีทอง
ค่ะ
ไม่มีเหมืองทองคำมีน้อยมากเราต้องนำเข้าทองจากต่างประเทศ
ค่ะ
เผอิญช่วงนี้มีเศรษฐกิจของสหรัฐมีปัญหาถูกลดความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็รวมทั้งฝรั่งเศสทั้งอิตาลีทั้งอะไรนี่ยุโรปมีปัญหาเลยทำให้คนนี่นิยมตื่นทองใครๆก็อยากจะซื้อทอง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ขายหุ้นมาซื้อเป็นทองคำเก็บเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับประเด็นนี้คือทำให้ในตลาดนี่ ผันผวนไปเรื่อย
อืม
ที่ผ่านมานี่วันหนึ่งเปลี่ยนราคาทองสูงสุดถึง19ครั้งเหตุการณ์อย่างนี้นะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ซื้อขายเยอะมันเก็งกำไร
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายแล้วก็ พวกเจ้าอย่ามีเงินเยอะๆเขาก็เดี๋ยวให้คนนี้ไปซื้อเดี๋ยวให้คนนี้ขายเขาก็ปั่นราคากันเลยทำให้ราคามันหวือหวานักวิชาการเขาก็ไม่พูดว่า มันปั่นราคาแต่เราพูดชาวบ้านมันปั่นราคามันใครๆฟังแล้วมันชัดเจนแต่เขาก็พูดวิธีการว่าเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ตัวเลขอย่างนี้พูดท่านหรูหราแต่จริงๆคือปั่นราคา
ค่ะ เข้าใจเลย <chuckles>
การที่จะเปลี่ยนราคาทองสักทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า ของจริงว่าเห็นของผมบอกว่าตอนนี้ต่างประเทศขึ้นแล้วผมจะเปลี่ยนไหมไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ผมต้อง ในนามฐานะเป็นนายกสมาคมก็ต้องแจ้งกับกรรมการที่รับการมอบหมายให้จัดตั้งราคามี5คน
ค่ะ
ต้องประชุมกันคุยกันทางโทรศัพท์ว่าราคาตอนนี้เปลี่ยนมาและเหตุผลเราจะปรับขึ้นปรับลง ปรับเท่าไหร่เพราะว่าการที่ราคาออกมาต่อ สาธารณะนี่นะครับทุกฝ่ายร้านทอง 6,000 กว่าแห่งทั่วประเทศต้องยอมรับกัน
อืม
และที่เรา คำนวณราคาที่เปิดออกมาต้องซื้อขายได้
ค่ะ
ซื้อขายได้ไม่ใช่เฉพาะลูกค้านะครับ ร้านทองด้วยกัน
ค่ะ
เขาอาจจะมาซื้อกับเราหรืออาจจะมาขายกันเราต้องรับได้เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าในเมืองไทยนี่ยุติธรรมที่สุดราคาซื้อเข้าขายออก ประกาศเลย ประเทศอื่นนะครับเขาประกาศราคาเดียวราคาเดียวให้ขายออกแล้วเข้าไปบวกลบอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
คือไม่มีราคาไม่มีมาตรฐานของเราบีบบังคับอยู่ในช่วงอย่างนั้น100 บาท
ค่ะ ค่ะ
20,000 กว่าบาทกำไร100 บาท ถึงแม้ว่ามีกำไร100 บาทนี่ยังน้อยไปนะจริงๆมันไม่คุ้มมาลงทุนมาเยอะนะครับแต่จริงๆมันกำไรไม่ถึง20
ค่ะค่ะ
บาท สมัยก่อนนี่คนที่เก็บออมคนที่มาลงทุนส่วนใหญ่ซื้อทองรูปพรรณไม่ใช่ซื้อทองคำแท่งนะครับ
อืม ค่ะ
หลังจาก10 ปีที่ผ่านมานี่ราคาทองเริ่มขึ้น
ค่ะ
ตอนนั้นราคาทอง 6-7 พันเริ่มขึ้นมาขยับมาหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าจนถึง 20,000 กว่าเดี๋ยวนี้พฤติกรรมคนซื้อทองมาเปลี่ยนแปลงไปจากเก็บออมเป็นทองรูปพรรณกลายเป็นมาซื้อทองคำแท่งเป็นการลงทุน
ค่ะ
หลายวันที่ผ่านมานี่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำของจริงโฮเฮงนะครับเขาเตรียมเงินมาแต่เช้ายังไม่เปิดร้านนะครับ
<laughs> ค่ะ
เขารู้ว่าราคาทองอย่างนี้เขารู้ สื่อต่างๆนี่ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งอะไรเขารู้ราคาก่อนนะว่าวันนี้ถูกนะเตรียมเงินที่มาแต่เช้าร้านทองยังไม่เปิดเลย
ค่ะมาเข้าแถวรอเลย
แล้วก็เตรียมขึ้นที่แรกนะ
ค่ะ
โทรศัพท์เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เป็นคอมพิวเตอร์ได้นะ มันก็คอมพิวเตอร์เล็กถ้ามารอที่ร้านนะครับ ราคาเปิดร้านเสร็จราคาทองถูกมาเขาซื้อเลยทันที
ค่ะ
ซื้อแล้วตอนนี้ซื้อทองว่าคนซื้อเยอะซื้อแล้วไม่ได้ทองไปนะออกตั๋วจองให้ เขาก็เก็บแล้วก็นั่งรอต่อ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา50 บาท ไม่ใช่ว่าต้อง50 บาทนะบางที100 150ก็มี พอขึ้นมา150 บาทเพราะว่าขั้นต่ำนี่ขึ้น50 บาท
ค่ะ
นะ หลายครั้งก็มี100 150 บาทก็เคยมี เดี๋ยวเขามีกำไรสัก100 150นะเขาข
ขายตั๋วใบนั้นแหละ
ายตั๋วใบนั้นเลยทันทีแล้วก็รับเขาไม่เอาเงินสดนะเขาบอกขอเป็นเช็ค
อ๋อ ค่ะ
นั่งต่อ
<laughs>
เดี๋ยวลองมาก็ซื้ออีกแล้วแพงก็ขาย วันหนึ่งวันทีเขากำไรแสนกว่านะ
อ๋อ
บางคนก็กำไร 6-7 หมื่นนะ
ค่ะ
happy เลย
มีวิธีการสังเกตด้วยตัวเองไหมคะว่าจะสังเกตว่าเป็นทองแท้ทองปลอมยังไงบ้าง
จริงๆนะพวกนี้เราก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับผ่านทางชมรมนะครับเพราะว่า การที่ปลอมนี่เขาก็มีบางอย่างที่สังเกตได้
อืม
ถ้ามีพอมีประสบการณ์นี่ทุกอย่างจะสังเกตได้ทั้งที่เยาวราชนี่ของปลอมมาถึงที่นี่คงลำบากเขาคงมาไม่ได้แล้วจับได้หลายๆแล้วก็ส่งตำรวจดำเนินคดีไปของปลอมนี่
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักทองนี่มันหนักกว่าโลหะอย่างอื่น ถ้า
อ๋อ
เวลาจับมาแล้วมีประสบการณ์ก็รู้ว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะโอกาสที่จะปลอมในสูงแล้วก็ต้องสังเกตให้มากหน่อยนะครับแล้วก็ขั้นแรกก็คือ
ค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆก็คือไปเป่าไฟ ถ้าทองคำแท้ๆจริงๆเป่าไฟจะไม่ดำถ้ามีกำลังและรูไฟเวลาวิ่งเข้าไปมีซอก มีปล่องนี่ข้างในไฟสีสันจะออกมาก็คอยสังเกตได้นะครับ
ค่ะ
ของเรามีทองคำแท่งนะครับที่ไม่เหมือนกับคนอื่น
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
เพราะเราทองคำแท่งเราปกติทองคำแท่งมี10 บาท5 บาท
ใช่ค่ะ
แต่หลังๆก็พัฒนาทองแพงขึ้นก็มีอย่างน้อย1 บาท
ค่ะ
แต่ทองคำแท่งของเรามีหลังต่ำกว่า1 บาท
ค่ะ
คือมี2 สลึงนะครับอย่างนี้ 2 สลึง
อันนี้ ค่ะ
มี1 สลึง ครึ่งสลึง
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีใครทำ
อ๋อ
เพราะอันนี้ผลิต ค่อนข้างยากเพราะเนื่องจากเรามีโรงงานเนี่ยเราก็ผลิตออกมาขายได้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในวงการค้าทองนี่ผมอยู่มานานผมอยู่มา50 กว่าปีแล้วก่อนหน้าเป็นลูกจ้างเขา
ค่ะ
มาก่อนนะฮะแล้วก็มาเป็นของตัวเอง
ค่ะ ทำไมเวลาเราเห็นโฆษณาทองคำเนี่ยนะคะเขาไม่บอกว่าทอง 100% แต่ส่วนมากจะบอกว่าทอง 94% บ้างทอง 96% บ้าง
คือที่จริง ทองคำมันไม่มี 100% คือเรียกได้ง่ายมันก็ชินตัวทองคำแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราพูดถึงเมืองไทยเราก็มาตรฐานคือ 96.5% ที่เรานำเข้าทองแท่งเป็น 99.99% เราเสร็จแล้วนำเข้ามาเรามาเป็นสภาพ 96.5% ที่เหมาะสมกับทำเป็นทองรูปพรรณที่สุดเพราะว่าถ้าต่ำกว่า
อ๋อ
96.5 นี่ สีสันเวลาไปถูกไฟแล้วอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใช่เหลืองอร่ามนะครับ ถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงกว่า 96.5 สีสวยแต่ว่า ความแข็งแกร่งอาจจะไม่เพียงพอมันจะนิ่มเพราะเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงยิ่งนิ่มถ้ามาทำเป็นลูกประพันธ์นี่อาจจะ
อ๋อค่ะ
ทำให้เสียลูกทอง เพราะว่าเวลาเรามาทำเป็นสร้อยเรามาใส่ไปใส่มามันจะยืดตัว
ยืดค่ะ
มันก็จะไม่ทนทาน
การที่ประกอบธุรกิจร้านทองเนี่ยนะคะกำไรที่เราได้เนี่ยมาจากส่วนไหนคะ
คือจริงๆกำไรมาจากค่ากำเนิดนะครับ
ก็คือค่าแรง
ค่าแรงใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้ทองรูปพรรณขายน้อยลงไปมากนะครับคือสมัยก่อนนี่ส่วนใหญ่คนซื้อทองนี้ซื้อเป็นทองรูปพรรณเดี๋ยวนี้ก็ซื้อมาเป็นทองคำแท่ง
ค่ะ
ซื้อมาทองคำแท่งมันกำไรน้อยมากแล้วก็ลงทุนเยอะนะครับยิ่งทองเดี๋ยวนี้แพงขึ้นมาบาทหนึ่ง20,000
ค่ะ
กว่าบาท พูดแล้วไม่มีใครเชื่อขายทองคำแท่ง20,000 กว่าบาทลงทุนไปนี่กำไร10 กว่าบาทแต่พูดแล้วไม่มีใครเชื่อนะครับซึ่งกำไรน้อยมากอาศัยว่าขายเยอะๆนะครับและอาศัยของเก่าที่ล้างเปิดล้างมาทองนี่มันถูกมาถ้ามาเดี๋ยวนี้มาเปิดล้างผมว่ามันขายอยู่ไม่ได้ไม่คุ้มลงเบี้ยละฮะ
ค่ะ การประกอบธุรกิจร้านทองคำ มันแตกต่างจากการประกอบธุรกิจร้านขายของชำทั่วไปยังไงบ้างไหมคะ
คือจริงๆทองคำผมว่า มั่นคงนะครับไม่มีขาดทุน นะครับแล้วไม่มีสต็อก
เปรียบเทียบกันถ้าหากเป็นร้านขายของชำซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาซื้อผงซักฟอกมาขายไม่ได้มันก็ไม่มีราคาไปกว่านั้นแล้ว
ก็เหลือเป็นสต็อกที่เราต้องเก็บไว้ไงอย่างทองเราเหลือ 5,000 บาทใช่ไหมเมื่อไหร่เราจะเลิกแล้วไม่เอาแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ 5,000 บาทหลอมแล้วก็ขายทิ้งไปทันทีเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่มีอะไรเหลือของเสียทันทีเลยขายได้หมดให้ทันทีนะครับ
ค่ะ
แล้วคล่องตัวที่สุดขายได้เมื่อไหร่ ออกมาก็คือเป็นเงินสด
ทองคำที่เอามาขายนี่เอามาจากไหนคะ
ทองคำ ส่วนใหญ่แล้วก็นำเข้ามาจากฮ่องกง คือจริงๆทองคำก็มาจากสวิสมาจากออสเตรเลียมาจากหลายหลายที่นะครับแต่คืออย่างยุโรปนี่ เวลากลางวันเข้ากลางคืนเพราะฉะนั้นนี่พวกที่บริษัททองก็มาตั้งออฟฟิศอยู่ที่ฮ่องกงก็ผ่านฮ่องกงหมดแต่ทองนี่ของไม่ใช่มาจากฮ่องกงสมัยก่อนนี่แอฟริกาใต้มีทองคำแร่ทองคำนี่มากที่สุดแต่เดี๋ยวนี้2
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้จีนเซ็นขึ้นมาแล้วประเทศจีนนี่เป็นระดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
คือทองคำก็มีคุณค่าของมันจริงทองคำในตัวเองก็มีมูลค่าสูง อย่างแต่ละประเทศนี่จะพิมพ์พันธบัตรต้องเอาทองคำนี่เป็นทุนสำรอง อย่างตอนนี้วิกฤตเศรษฐกิจของยุโรป ของสหรัฐอเมริกาถูกลดความน่าเชื่อถือเงินค่ามีปัญหาทุกคนก็เปลี่ยนมาถือเป็นทองคำ เพราะทองคำนี่ป้องกันความเสี่ยงได้ ทองคำนี่คล่องตัวแล้วก็มั่นคงแล้วก็เปลี่ยนเงินได้ทันทีเพราะฉะนั้นนี่ทองคำเป็น สินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เขานิยมที่สุดเอามาเพื่อ
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยง เดี๋ยวนี้พวกวิชาชีพในราคาทองแพงขึ้นมีทองปลอมออกมาทองไส้จี้ปล้นวิ่นราวก็มีเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นนี่สมัยก่อนนี่ประกันภัยเขาไม่ยอมรับประกันล้างทอง
อ๋อ
นะเนื่องจากว่าระบบบัญชีระบบป้องกันความปลอดภัยนี่ยังไม่ดีพอแต่เรื่องนี้มีวงจรปิดมีอะไรแล้วก็ให้ แนะนำผลักดันจากสมาคมให้ประกันภัยนี่รับประกันล้างทอง จริงๆล้างทองนี่ผมว่า
อืม
ถ้าเราทำประกันนี่ถ้าประกันอยู่ที่ 2-3 ล้านบาทนะเพราะว่าบางทีต่างจังหวัดหรือชานเมือง ผมว่า 2-3 ล้านบาทก็พอสมควรนะแล้วเบี้ยประกันก็ไม่แพงประมาณ
ค่ะ ค่ะ
2-3 หมื่นบาท 3-4 หมื่นบาทผมว่ายังถูกกว่าจ้างยามอีก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ
ประกันที่ว่านี่คือเขาประกันอะไรบ้างคะในกรณี
ประกัน ทุกอย่างปล้นจี้
ปล้นหรือทุกอย่าง อ๋อ
วิ่งราวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี้
ค่ะ
ก็เราก็ละลมไป ให้ล้างทองที่ทางเมืองเลยเฉพาะที่สถานที่เปลี่ยวหน่อยให้ทำประกัน
ค่ะ
แต่ถ้ามีข่าวออกมาว่ามีจี้มีปล้นนะโอเคทุกคนตื่นเต้นพอผ่านไปสักเงียบไปสักช่วงหนึ่งเขาก็ลืมไป ไม่อยากเสียเงิน
ค่ะ
ทำดีกว่าไม่แพงผมว่า ปีหนึ่งถึง 3-4 หมื่นบาทนะ เดือนหนึ่งแค่ 2-3 พันบาทเอง 3-4 พันบาทผมว่ายังไงก็คุ้มกว่าชีวิตและทรัพย์สิน
อืม ในอนาคตข้างหน้านี้นะคะคาดว่าราคาทองคำจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า ช่วงระยะสั้นนี้ผมว่ายังอาจจะผันผวนนะครับ แต่ก็คิดว่าคงจะเบาบางลงละฝากเตือนนักลงทุนว่าที่จริง ราคาที่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผันผวนขึ้นอย่าง
อืม
แรงมากนะครับถ้ารวมทั้งต้นเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหานี่นะแต่เสร็จแล้ว ภายใน1เดือนนะขึ้นมาแล้ว 2,000 กว่าเกือบ 3,000 บาท
อ๋อ
ในขณะที่ขึ้นมาสูงๆทำนิวไฮทุกครั้งนะครับแล้ววันหนึ่งทำนิวไฮอยู่ 7-8 ครั้งนี่ผมว่าอันตรายมากๆผมก็ฝากเตือนว่า
ค่ะ
จริงๆทองคำที่ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีการปรับฐานขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีการลดลงมาแต่ในช่วงที่ผ่านมาผมว่ายังลดลงมาไม่มากนะจริงๆก็ลดลงมาสูงสุดวันละ
อืม
ต่อวันนะ 1,200 บาทครั้งเดียวนะครับ แต่ที่จริงทองคำ ไม่ใช่สินค้าที่เป็นกำไร
ค่ะ
ทองคำเป็นชนิดหนึ่งที่มั่นคงแล้วก็คล่องตัว เมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ทันที ทองคำเขาซื้อมาเพื่อกระจายความเสี่ยง นะป้องกันความเสี่ยงรวมทั้งอัตราเงินเฟ้อด้วย สมมติว่าดอกเบี้ย 2-3% เงินเฟ้อ 4% ถ้าฝากทั้งปีซื้อแบงก์ทองคำไม่ขึ้นมาหรอกยังกำไรกว่าฝากดอกเบี้ยอีกถ้าเกิดว่า มีเงิน จำนวนหนึ่งบริหารดีๆก็อาจจะมันซื้อบางคู่บ้างฝากจริงดอกเบี้ยบ้างนะครับแล้วก็ซื้อแบงก์ทองคำมาเพื่อบริหารพอร์ตว่าจะแบ่งเงินอันนี้ทำยังไง
คุณจิตตินะคะก็อยู่ในวงการทองคำมากว่า 50 ปี แล้วก็เปิดร้านจินฮั่วเฮง 31 ปีแล้วนะคะ คิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ ในการค้าขายทองคำ
จริงๆคำพูดนี่สำคัญ คนอยู่ในวงการค้าทองคำพูดต้องแน่นอนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว อย่างผมอยู่ในวงการค้าทองพูดคำเดียวก็คำนั้น